ผ่านในช่วงช่วง basic basic กันไปค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็คราวนี้ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือการ array รู้จัก array ไหมครับ array ก็คือเหมือนกับว่าจะมีหลายมิติเกิดขึ้น มีรูปแบบหลายมิติมากขึ้นอะไรมากขึ้นนั่นเองอ่ะเราลอง array ที่ example ง่ายๆก่อน ดับแรกผมจะสร้างตัว array ที่เป็นรูปแบบของอันนี้อันมา แล้วก็มีรูปแบบของ switch แอล อี ดี ใช่ไหมครับ ผมก็ลากเข้าไป ใส่เข้าไปในนี้ ปึ๊บ เสร็จปุ๊บ เราสามารถ array ได้ได้หลายอันนะครับ สมมุติว่าผมเปิดมาสามอันมีอยู่สามตัว แต่เพราะว่าที่เหลือมันเป็นวิญญาณนะครับ ก็ปล่อยไป พอมาเลือก array ที่หนึ่งก็จะหายไปหนึ่งอันสองอันก็เป็นสามอันนะครับ ก็ถ้าเราเดินกลับไปมันจะมีไฟติดเท่าเดิมนั่นเอง นี่ครับเรียกว่ารูปแบบ array นั่นเองครับ ก็ถามว่าการใช้งานมันใช้ยังไงนั่นเอง ก็ เวลาใช้งานนะครับ ผมผมจะสร้างตัวแปรที่เป็น loop ขึ้นมาก่อน อ่ะเอาเป็นแบบ for loop ง่ายๆที่เราผ่านไปจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ก็ for loop เนี่ย ดับแรกที่เรายังไม่ได้เคยได้รู้กันเลยก็คือ array เนี่ยเวลาเราสร้างเนี่ย สมมติว่าผมสร้างตัว array มาหนึ่ง ก็คือ เหมือนเดิมครับที่ array แล้วผมก็สร้างตัวที่เป็น numeric ที่เป็น control แล้วผมก็ใส่ array เข้าไป คราวนี้ผมอยากจะใส่ array มาที่ทั้งหมดกี่ค่าสามค่า นั่นเอง ผมเอาไว้ข้างนอก เสร็จปุ๊บแล้วผมก็เอาค่า array ส่งมาให้ ตัว for loop คราวนี้ครับ เราก็จะมีตัวที่เป็น indicator ไว้ข้างใน ผมสร้างตัว numeric indicator เข้ามาก่อน แล้วผมก็เอาไว้ข้างใน ผมก็ต่อเข้าไป คราวนี้ครับ ในที่ผมต่อไปแล้วเนี่ยผมจะสร้างตัว delay เกิดขึ้น รู้จัก time delay ไหมครับ time delay มีสองแบบนะครับ ก็คือ มีแบบที่เป็น wait until next multi multiple ซึ่ง wait until multi multiple เนี่ยจะเป็นรูปแบบตาม ที่ผมส่งรูปไว้นะครับ ก็คือดูเรื่องในรูปนะครับ wait until next millisecond multiple เนี่ยจะเป็นรูปแบบว่าถ้า สมมติว่าทำงานเริ่ม loop แรกสามวิ millisec อีกสองวิ millisec แล้วบวกไปอีกเก้าสิบห้า millisec ถ้าเราตั้งไปเป็นหนึ่งร้อยเนี่ย มันจะเริ่ม loop ที่สองทันที แต่ว่าถ้าเป็นแบบรูปแบบของ ที่เป็น wait คือ millisec หรือว่าเป็น time delay ธรรมดาที่เป็นวิเนี่ย คือถ้ามันเป็นมันก็จะ delay ไปอีกหนึ่งร้อยวิเพิ่มเข้าไป คือไปบวกเพิ่มมันเอง จะกลายเป็นร้อยห้าวิเริ่ม loop ใหม่อย่างประมาณนั้นผม ตามรูปนี้เลย เราทำให้ดู โอเคครับ ก็ผมใช้เป็นตัว wait แล้วกัน เป็น millisec ก็กำหนดให้เป็น หนึ่งพัน ผมสร้างค่า constant มาก่อน หนึ่งพัน อันนี้ ก็รูปแบบนี้ครับ มันไม่จำเป็นต้องกำหนด n นั่นเอง ก็ไม่กำหนดอะไรทั้งสิ้นครับ ก็ถ้าผมกำหนดค่าเป็น หก เจ็ด แล้วก็ แปด แล้วผมกด run ปุ๊บ มันจะให้ค่าตามนี้นะครับ แล้วก็เป็น เจ็ด แล้วก็อีก หนึ่งพัน millisec ก็เป็น แปด นั่นเอง นี่นั่นเอง เขาเรียกว่าการใช้ array ครับผม ซึ่งมันง่ายมากใช่ไหมครับ ที่มีหลายตัวเลือกนั่นเอง อ่ะ สมมุติว่าผมอยากสร้างรูปแบบที่เป็น array ที่เป็นรูปแบบแสง mechanical บ้าง ใช้ปุ่มกดใช่ไหมครับ ก็สร้างปุ่มกดมาสักสามอันนั่นเอง สร้างปุ่มกดมาสามอันที่เป็นแบบ mechanical เสร็จปุ๊บปุ๊บ ผมก็สร้าง view array มาฝั่งนี้ เขาเรียกว่า view array นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็เลือกมาสามทางเลือก ใส่เข้าไปแต่ element ปุ๊บ นั่นเอง พอเราเราก็สร้างตัวที่เป็น create มา indicator applicator เข้ามา คราวนี้เสร็จปุ๊บเราก็สร้างหลอดไฟมาแต่ละอันซึ่งขยายหลอดไฟมาครับปุ๊บ คราวนี้เรากดปุ่ม run คราวนี้ผมกดปุ่มนี้ปุ๊บ ไฟก็จะติด ถ้าผมกดปุ่มนี้ปุ๊บ กดปุ่มนี้ปุ๊บ ไฟก็จะติด ถ้าผมกดปุ่มนี้ปุ๊บ ไฟก็จะติดนั่นเองครับ ก็เป็นการเหมือนเลือกว่าจะใช้ตัวเลือกไหนในการ array นั่นเอง เขาเรียกว่าการการการใช้ view array นั่นเองครับ หรือไม่ว่าผมอยากให้ผมดักสุ่มเลขมาสักสามครั้งอย่างเงี้ยครับ ผมก็ใช้แบบ for loop ก็ได้ อ่ะ เราลองใช้ for loop อีกรอบนะครับ หลังจากที่เราใช้กับ อี พี ที่แล้วกันมา ก็หลังการเดิมเราก็สร้างช่อง for loop เหมือนเดิม ผมกำหนดค่า constant เป็นเท่าไหร่ เป็นสามแล้วกัน ก็จาก create constant นะครับ แล้วก็บอกเป็นสามนั่นเอง แล้วก็ก็ใช้ตัวที่เป็น numeric ในการสุ่มเลข แล้วเราก็ส่งข้อมูลเข้าไป ตรงนี้ เสร็จปุ๊บคราวนี้ผมก็สร้างตัว creative ขึ้นมาก็คือ indicator มันจะกลายเป็น array นะครับ เสร็จปุ๊บ คราวนี้เราสร้าง indicator มาสามครั้ง array ก็จะเกิดสามครั้งนั่นเอง พอกด run ปุ๊บ เห็นไหมจะเกิดมาสามค่าเอง ถามว่าทำได้อีกหลายมิติได้ไหมครับ ทำได้ครับผม ซึ่งการทำลายอีกหลายมิติเนี่ยก็คือ เราจะสร้างซ้อนไปหลายๆชั้น โดยจะมี loop ซ้อนตัวซ้อน loop นั่นเอง ก็เหมือนเดิมครับ ผมลบไปก่อนอันดับแรก ลบไปให้หมด คราวนี้ผมสร้าง structure for loop มาอีกอันหนึ่งกำหนดให้นี่เป็นห้าครั้ง มันจะกลายเป็นหลายมิติทันทีครับ เป็นทั้งหมดเป็นห้าคราวนี้ผมส่งค่านี้ไปให้ ตรงนี้ เสร็จปุ๊บผมก็ส่งให้ไปอีกอีกรอบหนึ่ง คือตรงนี้ โอ้กดยากมากเลย ตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บผม create indicator ขึ้นมาหนึ่งตัว คราวนี้ครับ ค่ามันก็จะเป็นสองมิติ เรียบร้อย พอเรากด run ปุ๊บ มันก็ได้เป็นสองมิติทันที พอเรากด run ใหม่เลขก็จะเปลี่ยนไปด้วยในการสุ่ม indicator นั่นเอง ก็ในส่วนของ array นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปรอส่วนส่วนต่อไปกันนะครับผม โอเค หลังจากที่เราเรียนรู้ในส่วนที่เป็นการใช้ for loop มีการทำ delay ต่างๆ มีการกด array คราวนี้เรามาการรวบตัวแปรบ้างปกติตัวแปรมันจะแยกเป็นตัวละชนิดชนิดใช่ไหมครับ ที่แบบแยกแบบนี้ มันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้นั่นเอง แต่ว่าเราทำให้มันง่ายขึ้น ซึ่งถ้าการทำให้ง่ายขึ้นเราใช้ตัว cluster ครับ cluster เนี่ยทำให้ระบบของการอันนี้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เหมือนเดิม คลิกขวาเข้าไป แล้วเลือก cluster ถ้าเราอยากให้มันใหญ่ขึ้นก็ขยายใหญ่ขึ้นหน่อย แล้วถ้าอยากได้มีอะไรบ้าง ก็เช่นใส่เทอร์โมมิเตอร์ไป ใส่ string ไป อยากพิมพ์ string ก็ใส่ string เข้าไป หรือไม่อยากใส่ตัวตัวที่เป็นของ Karnaugh ก็ใส่เข้าไป คราวนี้สามารถปรับให้ cluster เป็น control ได้ เป็นนี้ได้เรามาเช็คได้หมดเลย ถ้าเป็น control string ก็จะพิมพ์ได้เอง คราวนี้เสร็จแล้วปุ๊บ มันจะให้ค่า เราจะใช้ตัวที่เป็นเรียกว่าใน cluster ในฝั่งของ block diagram เนี่ย ก็คือไอตัว bundle ซึ่งเราจะมีเลือกเลือกได้ว่าอยากใส่ไปกี่ขา ก็มีให้เลือกนั่นเอง ก็อย่างนี้เองมีส่วนหลายขา ในตัว cluster เนี่ยจะมีหลากหลายขาเนี่ยครับ ก็ให้ปรับเนี่ย ก็จะใส่ค่า แต่ว่าเวลาใส่เราต้องเลือกในตัวของที่เป็น cluster ที่เป็นแบบ unbundle นะครับ เพราะว่าให้ให้เท่าใส่สามค่าเท่ากับให้ให้ออกมาสามถ้าใส่ค่าเดียวเท่ากับออกมาสามค่าเลยนะครับ ซึ่งเวลาใส่ก็กดที่คลิกตรงนี้ ก็ใส่เข้าไป จะได้มาสามอันก็คือของเทอร์โมมิเตอร์ของ string แล้วก็ของ Karnaugh นั่นเอง ซึ่งค่าจะออกมาต่างกันเอง คราวนี้ ผมจะเราใช้มาอีกตัวหนึ่งก็ได้ ในส่วนของที่เป็น ถ้าเรามีตัวที่เป็นแบบ bundle แบบนี้ อ่า เราสร้างตัว numeric สามตัวขึ้นมา อ่ะ ใส่เป็น Karnaugh dial ต่างๆไปง่ายๆแล้วเราก็มาไว้ฝั่งนี้ เราก็ใส่ค่าให้แต่ละช่องเข้าไป เสร็จปุ๊บ อยากให้เอาพูดออกมา เราก็ create indicator พอเราใส่ค่าปุ๊บเนี่ย เราใส่ค่านี้เป็นห้า นี่เป็นสี่เป็นห้าเป็นอะไรก็ตาม กด run ปุ๊บเรียบร้อยค่าออกมาเองเขาเรียกว่าการใช้ ในส่วนของ cluster นั่นเองนะครับ ก็ ผมขอจบ อี พี นี้ก่อนนะครับ แล้วเราจะมาขึ้น อี พี ต่อไปในเกี่ยวกับพวกการพอดกราฟ การใช้กราฟให้เคลื่อนไหวต่างๆ แล้วก็ให้กราฟอยู่ใน loop นั่นเองครับ ซึ่งเป็นการใช้งานบ่อยในส่วนทางอุตสาหกรรมนั่นเอง งั้นเดี๋ยวไปเจอกัน อี พี หน้าครับผม
นัดดูคลิปเมื่อกี้แล้วเป็นไงสรุปให้ฟังหน่อยดิ
ไอ เมื่อกี้นะครับ เราจะสามารถทำให้ระบบเราเนี่ย เล็กลงได้แล้ว เราจะใช้ สิ่งนั้นชื่อว่า array นะครับ array เนี่ย มันสามารถรับค่า input ได้หลายค่า แล้ว output ก็ออกได้หลายค่าเช่นกัน เราสามารถทำได้ถึงมิติที่ n คล้ายๆ matrix นั่นเองครับ โดยเราจะมีตัวช่วยเนี่ยก็คือ cluster นั่นเอง cluster คืออะไรครับ
Cluster มันเป็นระบบที่สามารถรวม numeric แล้วก็ boolean เข้ามาไว้ด้วยกันได้ใน node เดียวกัน โดยที่มันจะมี unbundle แล้วก็ bundle เข้ามา unbundle มันก็คือเรามี input ตัวเดียว แต่ output เราจะมีได้หลายค่า ในขณะที่ bundle มันจะตรงข้ามกับ unbundle ค่ะ